ร่วมจ๊ะจ๋าโดย วารีนา The Secret Plus
ลีลาเนี่ยเยอะนะ
สวยเลย
ฮะ
ก็ได้นะเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ
โจบอยโจบอย
ถามนิดนึง
ฮะ
ทำไมเราจะต้องซ่อนเงินเมียขอเขาดีๆไม่ได้หรือ
บางทีเราอยากได้นู่นอยากได้นี่ของเราอย่างเงี้ย
ขอไหมขอดี
เขาไม่อยากให้ซื้อหรอหรืออะไร
ไม่สมมติไปช้อปปิ้งอะพี่ตั๊กผมชอบซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
เออได้ อืม
ก็พอมีตังค์ที่ใช้ได้ในส่วนเนี้ยก็ซื้อ
เออ เออ
พอซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ชอบ follow อินสตาแกรมของเสื้อผ้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ออนไลน์ออนไลน์
เหรอ
ดู อยากได้นี้แล้วอะ
โอ้ย
ไอ้ที่ไปซื้อเนี่ยยังไม่
แต่
ซื้อไปแล้ว
พอใช่ไหม
ยังไม่พอใช่
ยังไม่ได้ใส่เลยล่ะ
ยังไม่ได้ใส่ด้วย
หมดงบไปแล้วไง
ใช่หมดงบไปแล้ว ก็อยากได้อีก
อยากได้อีกไงพี่แหม่มอยากได้อีก
เพราะว่าใช้เงินไม่ระวัง
ใช่
นี่กางเกง
สิ
ใช่
ยีนไม่ถูกนะดูยี่ห้อตัวนี้เป็นหมื่นนะกางเกงยีนที่เขาใส่
ไหนสิ โอ้โห
อันนี้เกงนอกเหรอ
เนี่ย
เสื้อด้วยพี่หนิง
กางเกงนอก
ก็เลยต้องซ่อนเงินเมียไว้ซื้อบ้าง
เสื้อยีน เข้ากันมาก
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ใส่เอ็ดวินทั้งเสื้อทั้งเกงเลยไม่เบานะเนี่ย
ใช่ครับ ไม่เบาครับอันนี้เกรดมิลเลอร์เหมือนมากเลย
อ๋อโถไม่นึกว่าอะไร
ไปจัดมา
แต่งตัวเป็น
รายได้ให้เมียหมดเลยเหรอ
ครับผม
ให้เมียเก็บหมดเลยเหรอ
ก็ ใช่พี่เพราะว่าเมียผมเขาไปอ่านคู่มือจากคุณแม่เขามามั้ง การเป็นเมียมือใหม่ อันนี้ต้องทำทุกคน
ค่ะ
หนึ่ง เก็บเงินผัว
เฮ้ย
สอง ให้เงินใช้วันละ 1,000 บาท
ก็ได้เยอะนะ
ถ้าฉุกเฉิน ให้อีก500จะใช้ต้องบอกก่อนข้อ3ก็คือ จะกินข้าวเย็นต้องกลับมากินที่บ้าน ข้อที่ 4จะไปเที่ยวไหนก็ได้
ข้อที่
เที่ยวไหนก็ได้
แต่ให้ครั้งละ100
ไปไหน
แล้วทำไมแบบว่าไม่ทำบัตรเครดิตอะพอเราใช้ไม่พอแล้วก็รูดไปก่อนนี่ไง
อุ้ยมันทำบัตรเครดิตบัตรประชาชนยังไม่มีเลย
จะบ้าละคนไม่พวกลักลอบเข้าเมือง บ้าไง
มีไหม
มันทำไม่ได้หรอกพี่สมมติผมทำมาผมรูดอยากได้นู่นได้นี่รูด งบวงเงินสมมติอันอย่างน้อยๆเลย50,000 บาท ผมได้วันละพันจะไปผ่อนเขายังไง
ไม่
มันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
แล้วบัตร ATM มีไหม
ATM ยังดีอย่างครับแฟนผมจะให้ ATM ไว้
ให้เอาไว้ทำอะไร
มีเงินเยอะอยู่ในนั้น
มีวงเงิน
มี ATM เปล่าๆครับ รอโอนมาให้
เอาอย่างนี้สรุปแล้วเนี่ยเอาตรงๆเลย ซ่อนเงินเนี่ยไว้ที่ไหนบ้าง
บอก
พ่อดมเนี่ยเขาบอกหมด
อัปเดตตอนนี้ดีกว่าพ่อ
คือ
ตอนนี้พ่อผมครับไปผ่าตัดตัวเอง
ฮะ
หนังตรงนี้ที่เขาย่นๆอยู่เนี้ย ผ่าข้างหลังครับ
แล้ว
เป็นซิป ซิปหลังกะโหลกลองสังเกตได้ถ้าไม่มีผมติด แหวกรูดซิปแล้วเราลอยได้ เดี๋ยวนี่เชื่อด้วยเหรอเนี่ย
แล้วของพ่อและของลูกล่ะ
ผมนะฮะ
ซ่อนที่ไหน
ก็ ตัดแต่รถออกเลย
ฮะ
ตัดแต่รถ
ตัดแต่รถ
ไอ้ตรงที่ปิ๊กเนี่ยเหรอ
แนะนำก็จะ พับเช็คเข้าไปได้ พับเหรียญพับแบงค์เข้าไปได้
เหรียญ
เหรียญยังต้องแอบ
เอางี้แต่ก็ใช้ไม่ได้แล้วดิ
รถปาดหน้าเหรอเปิดกระจกแป๊ด
ไม่ตรงไหนกัน
ตรงไหน
อัตราหนึ่ง
มีแต่มีตรงไหนอีก
ให้ผมมีพื้นที่อยู่ในสังคม อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งคือ
หลังกระจกหลังกระจก
กระจกมองหลัง
กระจกมองหลัง เวลารถที่มันแบบว่าแต่งเนี่ย มันก็จะมีกระจกครอบอีกอันที่มันยาวกว่า
ยาวกว่า
ปึ๊บแล้วก็
ซ่อนไว้
ใส่เข้าไป
ตอนนี้เมียรู้ที่ไหนบ้างอะที่ซ่อนเงินอะ
ไม่ค่อยรู้ฮะตอนนี้ไม่ค่อย
เนี่ยรู้สองอย่าง
อันนี้ก็รู้แล้วเนี่ย
สองอย่างอ้าวเราก็ไม่ต้องซ่อนสองอันนั้นไง
ไม่เคยซ่อนแล้วลืมไหม
ไม่เคยนะ
แต่ระวังโดนขโมยรถนะแล้วเงินหายไปด้วยนะ
เออซ่อนไว้ไหมเจ๊
ไม่เคยซ่อน
ดี
แต่รถขนาดไม่ซ่อนรถยังโดนขโมย
ใช่ใช่
พ่อเขาซ่อนหลักแสนน่ะเราซ่อนเท่าไหร่
หมื่นก็พอแล้ว
หลักหมื่น
เอางี้เคยไปซ่อนที่ไหนแล้วเมียไปค้นเจอบ้างอะ
เออ
ไม่มี
เหรอ
แสดงว่าซ่อนดี
เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ถ้าบอกตรงว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีซ่อนมีเต็มที่ก็แบบหยิบมาให้เห็นเลยอ่ะบางทีก่อนไปทำงานเงี้ย คือเดี๋ยวนี้ก็หยิบเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่บางทีก็1,000เงี้ยแม่ก็แบบ ฟึบฟึบฟึบ ช่วงขลับเราอาศัยช่วงขลับเราอาศัยช่วงขลับ
ยังไง
เพราะว่า
มันถี่ยังไง
เวลานอนห้องมันจะเงียบเวลาดึงแบงค์เนี่ยเสียงมันดังอะพี่ฟึบอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่เราต้องค่อยๆแบบบางทีก็1 2 4
ก็ฟึบเดียว
เขาก็รู้อยู่ดี
แต่เขารู้ว่าไม่พูดหรอก
คือครั้งก่อนเนี่ยเราก็แบบว่าบอกวิธีที่ซ่อนเงินไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีที่ไหนบ้างก็คือมีเข็มขัดใช่ไหมในเคสโทรศัพท์แล้วก็มีในฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมอ่ะครั้งนี้นะมาบอกที่ซ่อนเงินเพิ่มเติม
ที่ไหนอีก
อ่ะของเอกก่อนเลย นี่ค่ะ อะไรคะคุณผู้ชม
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
อันนี้จากที่บ้านพี่ป๋อเลยใช่ไหม
ไม่ใช่สิไม่ใช่อันนี้คงต้องสั่งทำพิเศษแน่เลยนะคะ
ป๋อไม่ ซ่อน
คงจะใช้ไม่ได้ว่า
อันนี้ยากนิดนึง
อันนี้เมืองนอกมีอย่างนี้ มีอีกอันนึง
อันนี้คือ
หนังสือเจาะหนังสือเข้าไป
โอ้โหนี่มัน
เหมือนในหนังไง
โหมดเรือนจำชัดๆเลย ใส่โทรศัพท์ไว้ในนี้
ของหนิงก็มีนี่ อันนี้เบเบ อันนี้เคยเห็นมีคนซ่อนไว้ในโคมไฟ
จริงเหรอ
ไม่กลัวไหมหรอเนี่ยมันร้อน
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมียจ๋า
ด้วย
นี่
นี่อะไรคะเนี่ย
นี่เป็นเกงของแจ๊ดค่ะ
พี่มีไหมเนี่ย
เกงใหญ่
นี่เป็นเกงของแจ๊ดซึ่งเมียเขาส่งมาให้เรา
อ๋อ
แจ๊ดรู้ว่าเขาซ่อนตรงไหน
ฮะ
รู้ว่าซ่อนตรงไหน
ปลายขาป่ะ
ปลายขาเหรอ
ใช่ปลายขาป่ะ
ไม่ใช่
ตรงไหนตรงไหน
นี่ ที่ร้อยไงร้อยเชือกไง
อ๋อเอาเชือกออก
เอาเชือกออกไงเอาเงินยัดเข้าไป ดูมีความพยายามนะ
ถ้าจะแบบว่ากลัวขนาดนั้นเลิกกับเมียนะครับ
เฮ้ยไม่เท่านี้ยังมีอีก
มีเหรอ
มีอีกเหรอ
แจ๊ด ต้นที่บ้านกูเอง
ไม่รู้เหรอ
นี่นี่
อ๋อใส่ถุงพลาสติกอย่างดี
เป็นไง
อย่างนี้ ไม่ธรรมดา ผมไม่ธรรมดาเนี่ย
มีบางคนพับแขนเสื้อพับเบิ้ลขึ้นมาใช่ไหมก็เอาสอดไว้ก็มี
ใครไม่เกินของค่อมชวนชื่นแล้วของค่อมชวนชื่นหนักสุด
ยังไง
คะ
ซ่อนไว้หลังฟัน
เอาถามแจ๊ดว่าเนี่ยวิธีที่เราบอกมาอันไหนชอบสุดเผื่อเป็นไอเดีย
อันไหนชอบสุด
ผมชอบอันนี้ที่สุด
อันนี้ใช่ไหมเป็นไปได้สุดใช่ไหม
เผื่อเมียค้นเจอพี่ลองคิดดูดิเอาไว้ให้หมิ่นข้างในเลยนะเอาไว้เข้าไปข้างในสุดๆเลยนะ
แล้ว
ช่วงกำลังแบบอ๋อซ่อนไว้นี้เหรอ
แล้วเขาก็ปีน
ออกแล้วปีนไปแล้ว เตะขาบนได ลงมาเอามาพาดกินพี่ผมมีความสุขอย่างนั้นอันนั้นพูดเล่นแต่ก็ยังคิดอย่างนั้นแหละแต่ใจคิดอย่างนั้น
เมียเขาออกจะน่ารักนี่เห็นพี่แจ๊ดเนี่ยชอบเมาเมียใน IG นะซ่อนเงินเมียบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารักเมียเขาสุดๆเลยแถมตอนนี้นะคะน้องแจงที่เป็นภรรยาของเขาเนี่ยกำลังตั้งท้องด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันนะคะว่าพี่แจ๊ดเนี่ยเขาดูแลเมียดีขนาดไหนแล้วก็เตรียมตัวต้อนรับสมาชิกใหม่ยังไงบ้างค่ะ
ครับ